โอเคครับทุกคน ผมกลับมาแล้ว ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะ ผมไป stream อยู่ใน TikTok อยู่นะ มาวันนี้เราอยู่กับแผนเปิดโหม่งนะ จากเพจ eFootball Lab นะครับทุกคน พิกัดแกะมานะ เดี๋ยวผมเอามาเล่นใน mobile ดู จะเล่นได้เปล่า เดี๋ยวผมให้ดูเส้นแผนก่อนนะ เส้นแผนจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน สไตล์นักเตะ กองหน้าน่ะ กองหน้าเอา bullet header สไตล์อะไรก็ได้ เอา bullet header มาสองตัว แล้วก็กองหลังนะ กองหลังตรงฟานไดค์ผมเอาตัวกระโดดสูงๆนะ ตัวที่มันโหม่งดีๆอ่ะโหม่งคมๆ ของผมก็เป็นฟานไดค์นั่นแหละ ปีกซ้ายขวา edge crossing นะทุกคน ถ้าไม่มีก็เอาตัวเปิดดีๆนะ แล้วก็กลางรับฝั่งขวาเป็น all chase นะ หรือ off style ก็ได้เอาตัวที่เล่นบอลยาวดีอ่ะบอลไกลอ่ะ แบ็คขวาก็ attack กลางรับ anchor man นะครับทุกคน สไตล์มันจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่าเพิ่มนะ อันนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาจากแผนอื่นนะ อ่า มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือตั้ง Attack ฟานไดอ่ะเป็นหนึ่ง แล้วเวลาเราเปิดบุกสองขีดใช่ไหม มันจะเติมขึ้นไปด้วย ก็เป็นตัวโหม่งสามตัวนะ แบบที่ผมบอก โอเค ส่วนตรงอื่นก็ ตรงเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยเห็นไหม ผมก็เอากองหน้าที่มันโหม่งของผมอะสองตัวมาตั้ง เวลาเตะมุมนะ มันจะได้มาโหม่ง โอเคครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านะ การตั้งค่าตั้งแบ็คขวาบุกนะ เอาเป็นแบ็คบุก แล้วก็ตั้งบุกด้วย แล้วก็ตั้ง deep lying ปีกซ้ายนะ ให้มันลงมาเป็นแบ็คซ้ายเวลาเล่นเกมรับนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้ดูไฮไลท์นะ โอเคครับ นี่จะเป็นส่วนไฮไลท์นะ ไฮไลท์ของผม นี่ลูกนี้เปิดโหม่งไป อันนี้ยังเห็นภาพไม่ชัดนะ การขึ้นเกม อ่า นี่ อันนี้จะเริ่มชัดขึ้น มันจะเป็นการถ่ายออกข้างนะ อันนี้ผมเปิดผิดตัว <laughs> ฟานไดแย่งมาได้เนี่ย ฟานไดพอตั้งบุกสองนะ มันเลยอยู่ตรงนี้นะ โอเค นี่จะเป็นการขึ้นเกมแบบชัดๆนะ การ set up จากข้างหลังเลย ไม่ใช่ set up ดิ เรียกว่าอะไร บิวอัพ เออ การบิวอัพจากข้างหลัง นี่เป็นไง เปิดมาโล่งๆ bullet header อ้าว ไม่เข้าอ่ะ ลูกนี้จำไม่ได้ แต่น่าจะเตะมุมเข้านะ เพราะผมตัดมา เตะมุมน่าจะเข้า นี่ไง เรียบร้อย จัดไป โอเค นี่ตัดบอลได้กลางสนามนะทุกคน ดูสังเกตปีกสองข้าง ปีกกับแบ็คขวาเนี่ยมันจะช่วยกันวิ่งนะ อันนี้ผมว่าวนรอบหนึ่งก่อน วนให้หลงก่อน นี่เป็นฟันไดทุกคนดู ฟันไดตั้งบุกสองเห็นไหม มันขึ้นมาหม่งอ่ะ ตัวเลือกเราเยอะเลยเวลาเปิดอ่ะ อ่า นี่ก็มาจากข้างๆเหมือนเดิม นี่สังเกตนะ ผมจะบอก ผมตั้งบุกสองขีดมา เพราะเวลาแบบ เวลาเปิดหม่งอ่ะผมไม่ค่อยได้เลือกตัวหรอก เปิดมาใครก็ได้หม่ง อันนี้คนเลือกมีตีนเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้หม่งเป็นอย่างเดียวนะ มีตีนเหมือนกัน ยิงได้อยู่นะโคเลอร์อ่ะ อ่ะ นี่ก็เล่น นี่เล่นมาบุกข้างล่างมั่งนะ แล้วจะเปิดไป ฮาแลนด์ โอเค มาต่อ นี่ข้างล่างเหมือนเดิมนี่ เห็นไหม การเข้าทำหลากหลายอยู่นะ ไม่ได้มีแค่การเปิดหม่ง ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้โคเลอร์ยิงไป โคเลอร์นี่ครบเครื่องจริงนะทุกคน ได้หลายแบบ ติดแค่ความคล่องอ่ะ กับความเร็ว มันดูเทอะทะไปหน่อยนะ ตัวสูงๆแล้ววิ่งช้าอีกอ่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนแกนมา ดูฟันไดดูฟันไดฟันไดผม ผมจะให้ตัวขวาเปิด เป็นลาม ไป เรียบร้อย อ่ะ เวลาถ่ายบอลไป ถ่ายบอลออกข้างไป เซดอฟ นี่บิเบโต้นะ ผมเอาลงมาเล่นกองหน้านะ ผมอยากลอง เนี่ยก็เล่นได้ เล่นกับกองหน้าตัวอื่นได้เนี่ย ที่ไม่ใช่ bullet header แต่ก็ใช้เท้ายิงเอานะ โอเค เนี่ยเปิดมง เรียบร้อย อันนี้เหมือนเดิมนะทุกคน ออกขวา เนี่ยถ้าเขาดักขวาเราเปลี่ยนแกนขึ้นไปได้นะเมื่อกี้ อันนี้ผมเอาเมสซี่ลงมาเล่นปีกนะ ปั่นเข้าไป หลอกจะส่งออกมาเปิดนะ แล้วก็ปั่นเข้าไป นี่เป็นเมสซี่อีกแล้ว เมสซี่ผมเอามาเล่นตรงไอเนี้ย ตรงปีกต่ำนะ มันเพิ่มช่องให้เขาระแวงมากขึ้นนะ แบบไม่รู้จะดักตรงไหนนะ เปิดบ้างปั่นบ้าง จัดไป ชไนเดอร์ เมสซี่ เนี่ยเป็นลามโล่งๆ ลามเปิดเข้าไป กุลิต อันนี้กุลิตเอามายืนหน้านะทุกคน ชไนเดอร์มาอีก อันนี้ผมไม่ได้เปิดแบบเปิดบุกสองขีดแล้วนะ เพราะผมนำเยอะละ เกมนี้ผมลองไม่เปิดด้วยมั้ง ผมจำไม่ได้ น่าจะลองไม่ได้เปิดเลยอะ ไม่ได้เปิดสองขีดเลย จะลองดูว่าสองตัวมันได้อยู่ป่ะ เพราะผมอยากโฟกัสที่โคลเลอร์ด้วยไง ผมอยากรีวิวโคลเลอร์ เมื่อกี้หม่งเข้าไป อ่านี้ผมสลับแกนนะ ผมเปลี่ยนมา เปลี่ยนมาบุกฝั่งนี้ ผมกลับด้านแผนเอาอันนี้ เป็นยามาว เรียบร้อย การเล่นมันก็ง่ายมากเลยแผนนี้ ถ้าเรามีตัวเปิดมงอ่ะ มีตัวเปิดกับตัวมงดีๆอ่ะ เรียบร้อยอีกละคนเลอร์ <laughs> มงเหมือนเตะเลย อันนี้เป็นเกมรับแล้วนะทุกคน เกมรับนี้ให้ดู มันมีหลุดบ้างแหละ แต่เราก็คุมดีๆ พยายามบังตัวจังหวะสองนะ หมายถึงแบบ จังหวะแรกสำหรับผมที่ผมพูดนะ ตัวจังหวะแรกคือตัวที่จับบอลอยู่ใช่ไหม ตัวจังหวะสองคือตัวที่รอรับบอล เราพยายามไปบังตรงตัวจังหวะสอง อ่าเห็นไหม บังอีกตัวหนึ่ง สักพักหนึ่งผมเปลี่ยนมา เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่ส่งมาหาตัวที่ผมบังแน่นอน ก็เดาใจกันไปนะทุกคนแบบนี้ เป็นจิตวิทยานะ ผมบอกไม่ถูกอะ แต่เดี๋ยวผมทำคลิปสอนน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะ ทำคลิปสอนแยกเลยเกมรับล้วน น่าจะดี ใน TikTok มีคนขอมาอยู่นะ เกมรับ อ่า ตูรามดักไป ในแผนนี้ตูรามเล่นแบบยืนตำแหน่งดีจัดเลย ขนาดเปิดบุกสองขีดเนี่ยมันก็ไม่รั่วนะกล้องหลังผมอะนี่ผมก็มาตัดเข้ามาในนะ ผมรู้อยู่แล้วผมก็เอามาบัง โอเค จบ จบง่าย นี่ตูราม ตูรามใช้ความเร็วนะ อันนี้ผมก็บีบให้เนย์มาร์เปิดด้วยเท้าซ้ายนะ ก็บูดเลย อ่าโอเค อันนี้ผมผมรู้อยู่แล้ว เป้เท้าขวา แต่ถ้าเขาไม่ยิงม่วงเนี่ย ผมมีโอกาสโดนนะ ยิงม่วงมันง้างตีนช้าหน่อย โอเค ทุกคนไฮไลท์ผมหมด ให้ดูเส้นแผนอีกรอบนะ เดี๋ยวต่อไปผมน่าจะกลับมาทำแผนสโมสรเหมือนเดิมนะทุกคน เอาแบบแผนที่มันเหมือนชีวิตจริงของสโมสรนั้นน่ะ ถ้าอยากให้ทำแผนอะไรบอกได้นะครับทุกคน จัดไป ไปแล้ว